ครับ สวัสดีครับอ่าตอนนี้ผม กำลังเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ระหว่างทางก็พาดูชมภูเขาตามข้างทางนะครับ ซึ่งภูเขานี้เขาเรียกว่าภูเขาตังงอกนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ติดเขตชายแดนไทยกัมพูชานะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆ อีกฝั่งของเขาก็จะเป็นบ้านทับทิมสยามศูนย์ห้านะครับ อีกฝั่งของเขาแล้วก็จะเป็นพรมแดนไทยกัมพูชาเลย เดี๋ยวจะเดินทางครับผมนี่นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ เทือกเขาตางอกนะครับ อยู่ข้างหลังผมนี่เองนะฮะ ดูบรรยากาศจอดเล่นก่อนข้างทางครับ นี่นี่ก็จะเป็นสวนข้าวโพดเนาะสวยงามมากเลยนะครับ นี่มองไปทางนี้ก็จะเป็น เขาตางอกเห็นชัดไหมเอ่ย อ่ะเดี๋ยวพาไปชมกันเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเส้นทางเส้นนี้นะครับเขาเขาจะเรียกว่าเส้นทางคลองหาดไปอำเภอสอยดาวนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นสวนข้าวโพดเอ้ยไร่ข้าวโพดของชาวบ้านนะครับ นี่เรามองเห็นไปนี่ก็จะเป็นเทือกเขา ตางอกนะครับ แล้วก็เลยไปอีกฝั่งนู้นจะเป็น เขาถ้ำศิวะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นรถไปชมระหว่างทางไปเรื่อยๆนะครับ เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลย อันนี้จะเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดสระแก้วกับจังหวัดจันทบุรีสำหรับอำเภอก็จะเป็นอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วกับอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาเลาะไปอีกเรื่อยๆเนาะ ในระหว่างการเดินทางก็เก็บบรรยากาศเอามาฝากพี่น้องทาง YouTube ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเรื่อยๆแป๊บหนึ่งไปตามนะครับ ครับผม เดินทางต่อครับอ่าเมื่อกี้แวะถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว นะครับวิวทิวทัศน์บรรยากาศของน่าจะเป็นหินปูนแหละตัวนี้ มันจะมีต้นไม้แซมนิดๆหน่อยๆนะครับ บรรยากาศระหว่างการเดินทางนะครับ ก็แวะชมแวะถ่ายรูปกันนะครับ อันนี้จะไปต่อแล้วนะ ไปต่อไปเลย ภูเขาที่สวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศรอบๆข้าง มีจะขับเร็วไปไหน นี่นะครับ เหมือนมันเมืองอะไรสักอย่างอ่ะ สูงๆอ่ะ เมืองยักษ์เมืองอะไรเงี้ย นี่นะครับ อันนี้อำเภอคลองหาดกับอำเภอสอยดาวประเทศไทยนะครับอย่าคิดว่าเป็น ที่ไหนนะ ประเทศไทยเราก็มีความสวยงามมากนะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่โอเคเลยแหละ นี่นะฮะ เนี่ยเรากำลังเดินทางเข้าไปใกล้ภูเขาใกล้ๆแล้วตอนนี้ นี่ฮะ สองฝั่งถนนเนาะ โอ้ อ๋อเลยนะ สูงประมาณสัก กี่ร้อยเมตรแล้วเนี่ยห้าร้อยเมตรได้ ถัดจากเขาลูกนี้ไปก็จะเป็นเขาถ้ำศิวะนะครับ ซึ่งถ้ำเขาศิวะนี้ก็คือมีประวัติความเป็นมาก็คือ มันจะมีเหมือนศิวลึงนะครับศิวลึงที่ชี้โดขึ้นมาหรืออวัยวะเพศของผู้ชายนี่แหละครับ ชี้โดขึ้นมาแล้วมันจะเหมือนว่าอวัยวะเพศของผู้ชายนะครับเลยเขาเรียกว่า ถ้ำเขาศิวะนะครับคือศิวะนี่ก็คือพระศิวะ แล้วของที่เราบูชา สิ่งที่เรานับถือบูชาของพระศิวะก็คือศิวลึงนะครับเป็นศาสนาฮินดูนะ ศิวลึงนี่ก็คืออวัยวะเพศของผู้ชาย นะครับ ต้นกำเนิดของชีวิตนะครับ คือของศาสนาฮินดู พระศิวะนารายณ์นะครับชมไปเรื่อยๆบรรยากาศ เดี๋ยวจะถึง เขาศิวะแล้วถ้ำเขาศิวะแล้วรออีกนิดนึง ในระหว่างเดินทางเนาะ สวยงามอันเตรียมเตรียมจัดงานอะไรเนาะตรงนี้เนาะ นี่แหละครับใครที่มีที่ดินติดแบบนี้เนาะ ทำเป็นร้านพวกไอ้กาแฟพวกเขาเรียกว่าอะไรพวกสเปซอ่ะ ให้คนมากินแล้วก็ชิมชมวิวนี่เขาทะลุ อันนั้นมันทะลุมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ มองไปนะมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งเลย นี่แหละบรรยากาศรอบข้างเอามาฝากกัน เลี้ยวขวานี่ก็จะเป็นอำเภอวังสมบูรณ์นี่แหละไปบ้านอ่าอนาสายมิน พ่อยซับไปทางนี้เลยนี่เราจะมองเห็นแล้วถ้ำเขาศิวะเห็นไหมมินแต่ก่อนพี่ก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนจังวะ เนาะ เนี่ยดูนะ <laughs> มันจะมีแบบลักษณะเขาที่ว่าเป็นหินปูนนะครับ ลักษณะมันจะออกแหลมๆมนๆออกมานะมันจะเหมือนอวัยวะเพศของผู้ชายนะครับนะอาจจะมองเห็นอยู่ มองเห็นอยู่ไกลๆนั่นแหละครับนี่แหละเขาเรียกว่าวัด ไม่ใช่วัดเข้าผีเข้า เขาถ้ำศิวะแล้วก็จะมี ถ้ำที่มีน้ำแล้วก็เราก็จะดำน้ำเข้าไปเที่ยวข้างในได้แต่ผมไม่กล้าไปผมกลัวเหมือน อะไรอ่ะ เหมือนเจ้าแม่นางนอนอ่ะ ก็เลยไม่กล้าเข้าไป กลัวน้ำมันออกน้ำออกมาแล้วเราจะออกมาไม่ได้นะครับ นี่ โครงการพัฒนาทับทิมสยามศูนย์ห้านะครับที่นี่ จะออกไปทางซ้ายมือนะครับจะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของเขตพรมแดนไทยกัมพูชา ทับทิมสยามศูนย์ห้านะครับออกไปทางนี้เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถ้ำเขาศิวะนะครับ อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนี่เข้าไปทางนี้เลย แต่ช่วงนี้เขายังจะปิดอยู่เลยมั้ง นะเห็นไหมศิวลึงเห็นไหม นะโดโดออกมานะเห็นไหม สระเกลเอ้าคือว่าระเกลวะสพชระเกลสระแก้วหรือว่าระเกล อ่ะไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย นี่แหละชมบรรยากาศตามกันครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อย เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ จะเดินทางไปอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่า ที่มองไปตอนนี้มันจะอยู่ในเขตพื้นที่ของ ของอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับระหว่างรอยต่อ กับอำเภอสอยดาวนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับ อ่า แต่เราตรบอยอยู่เด้อต้องไปถึงนู่นก่อนนี่นะครับ ภูมิอากาศภูมิประเทศนะครับที่สวยงามมากเลย มันจะมีที่หนึ่งอะที่ มันที่มันสวยมากที่มันอยู่ติดตีนเขาอะแล้วตรงนั้นมันจะสวยมากแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงไง นี่แหละครับบรรยากาศช่วงเขาเรียกอะไร ต้นหน้าฝนเนาะนะครับปลายหน้าร้อนต้นหน้าฝน บรรยากาศก็จะออกเป็นเขียวชอุ่มนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งภูมิประเทศแถวนี้ก็จะสวยงามไปด้วย ภูเขาวิวทิวทัศน์นะครับแล้วก็จะมีสวนผลไม้ ของที่ปลูกเยอะที่สุดในอำเภอคลองหาดนี่ก็จะใช่พวกไอ้ ลำไยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนแถวแถว ตีนเขาตะงอกนะครับ ชนชาติแถวนี้ก็จะพูดภาษาลาวกันภาษาไทยโคราชนะครับมีเขมรบ้างอยู่ที่อำเภอ สอยดาวนะครับ จะพาไปเรื่อยๆวันนี้ก็มีคนขับให้นั่งครับ นางจุฑามาศ ผกาเกตนะครับ อ่ะดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปเห็น ตรงตีนเขาแบบสวยๆนะครับเดี๋ยวจะจอดให้ดูนะครับบรรยายบรรยากาศ ลมเย็นๆนะครับ มองไปเห็นไกลๆนู่นก็จะเป็นเทือกเขาคิชกูฏนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีตอนนี้เราอยู่ระหว่างรอยรอยต่อของจังหวัดสระแก้วกับจังหวัดจันทบุรีนะครับตอนนี้นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเทือกเขาตะงอกแล้ว นะครับ บรรยากาศสวยงามเลยทีเดียว เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ จะเห็นธรรมชาติระหว่างเส้นทางนะครับที่เราจะเดินทางไปสวยงามมาก มันก็จะมีต้นยงต้นยาง
อีกไกลไหม
ถึงไหน ถึงที่ถ่ายรูปนะ ไม่ไกลเดี๋ยวก็ถึงแล้วมันจะเป็นมุมที่แบบ ติดเขาลูกนี้ มันก็จะมีปลูกกล้วยไข่เกี่ยวกับการเกษตรของชาวบ้านน่าจะเป็นกล้วยไข่แล้วครับในตอนนี้ ตอนนี้เราถึงบ้านทุ่งขนานอำเภอคลองหาดจังหวัดจันทบุรีเลี้ยวขวาไปก็เป็นกรอกสมบูรณ์นั่นแหละตำบลคลองไก่เถื่อน
ทุ่งขนาน
จังหวัดสระแก้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็ถึงเทือกเขานี่แล้วใกล้ๆแล้วจะเข้าใกล้ไปทุกทีนะครับ ถัดจากเขาลูกนี้ก็จะเป็นบ้านทับทิมสยามศูนย์ห้านะครับ แล้วต่อจากบ้านทับทิมสยามศูนย์ห้าก็จะเป็น เขตพรมแดนไทยกัมพูชาฝั่ง จังหวัดไพลินพาตะบองนะครับ มันจะมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงการเกษตรด้วยนะครับนี่ทับทิมสยามศูนย์ห้าทางเข้าไปนะครับ นี่นะครับถ้ามีบ้านมีช่องติดภูเขาแบบนี้โอ้ย ช่างแม่เนาะงามคักงามเนี่ยมันจะเป็นสวนกำนันเทพสวนกาแฟแถวนี้ไหมมีจอดแถวไหน ไปอีกก็ได้มันมีอีกที่หนึ่ง นี่แหละครับ บรรยากาศรอบๆเส้นทาง วิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ อ่ะไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่มองเห็นเทือกเขาอันสวยงามของเรา
ขับช้า
เขาช้าๆเลยเมื่อกี้นี่ อันนี้พามาดูนะครับบรรยากาศกินลมชมวิวนะครับระหว่างขับรถนะครับ แล้วก็บันทึกภาพให้ดูมิ้นกลางทางแล้วเนี่ย ได้ เดี๋ยวจะจอดมุมนี้ก็ได้มิ้นจอดมุมนี้แหละ
ๆแล้วจะขับไป
เออ นู่นไปจอดตรงนู้นก็ได้นู่นป้ายสีเหลืองอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปไง เดี๋ยวจะถ่ายรูปเอาไปฝากไม่พี่จะลง นี่นะครับ บรรยากาศเทือกเขาสวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวจะลงไปถ่ายรูปฝากมาเด้อพี่น้อง นี่นะครับเทือกเขา ตรงนู้นเด้อตรงนู้นเด้อ นี่อันนี้จะเป็นป่าข้าวโพดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆ